สวัสดีครับ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับ พอดีมีงานยุ่งๆอยู่ วันนี้เองก็ยุ่งนะครับ แต่พอดีว่าแฟรี่อัปเดตเยอะมากนะครับ ก็เลยต้องทำคลิปซะหน่อยนะเลยเจียดเวลามาทำคลิประหว่างรออุ่นกุนเชียง <laughs> ในหม้อหม้ออบนะหม้ออบหม้อทอดไร้น้ำมัน โอเค เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปย่อยๆในแต่ละอย่างนะครับ อย่างแรกที่จะคุยกันนะครับ นี่ อุกกาบาต อุกกาบาต อุกกาบาตวิวัฒนาการครับ มาใหม่ ผู้พิชิต ผู้พิชิตนะครับ มีหกจุดเหมือนเดิมนะครับ เหมือน เหมือนอันก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าคุณมีมดเหล่านี้อยู่แล้ว มันจะเข้ามา มันจะมีขึ้นมาให้นะครับ ถ้าไม่มีก็เหนื่อยหน่อย ชุดนี้จะเป็นมดเกาะละนะครับ เป็นมดเกาะ อ่า มดฤดูกาล เรียกที่นี่กว่านะครับ S เนี่ยคือมดฤดูกาลนะครับ ตัวแรกจะเป็นมดกินสัตว์นะครับ เป็นมดยิงนะครับ อยู่ในโหมดมดยิง มาจากเกาะทะเลเสียใจนะครับ ชุดนี้จะเป็นมดจากเกาะทะเลเสียใจนะ ตัวต่อไปนะครับที่มันโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ มดด้วงดำครับ เป็นมดกาด ต่อไปเป็นมดกองทัพเลือด มดลำเลียงครับ นี่คือสามตัวสามสาย และยังมีอีกสามตัวที่เป็นมดทั่วไปนะครับ ก็มันมีให้เลือก มันมีให้เลือกในแต่ละหมวดนะครับ มีกำมะหยี่ แดงละเอียด แมงมุมเหลืองนะครับ ธนูแดง แมงมุมแดง แล้วก็ธนูดำนะครับ นี่แต่ละส่วน แต่ละส่วน อ่า อัพไม่เหมือนกันเห็นไหม ดูข้างล่างนะครับ มันอัพอะไรไม่เหมือนกันนะ นี่นี่นี่ส่วนนี้อัพมดกา ส่วนนี้อัพมดยิง ส่วนนี้อัพมดลำเลียงนะครับ คุณก็เลือกเอา คุณก็เลือกเอา ไม่ได้ ไม่ได้อะไรต่างกันมากมายนะครับ ไม่ได้อะไรต่างกันมากมาย แค่ตำแหน่งอะนะครับ แล้วก็เป็นการเอามดมาใช้ เนี่ย เห็นไหมมาแล้ว คุณมีสองตัวคุณก็สลับได้นะครับ นะ อันนี้คุณจะเอามดอะไรคุณก็เลือกมานะครับ อันนี้สลับไม่ได้เพราะมีตัวเดียวนะครับ อ๋อ มีหนามส้มมาด้วย อ๋อ ถ้าคุณยังไม่มีแดงละเอียดคุณก็คุณก็ใช้หนามส้มแทนได้ เออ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 แปลกดี แปลกดี แปลกดี เออ แปลกดี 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 อีกอันนึง อีกอันนึง ธนูดำเหรอ มี มีมดอื่นอีกไหมอ่ะ เลือกก่อน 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 ดูสิ อ๋อ ไม่มี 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 มีแค่ธนูดำกับแมงมุมแดง มีแค่ตัวนี้ที่เป็น ที่มีให้เลือกหนามส้ม เออแปลกดี <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแดงละเอียดไปก็ได้ตัวไหนก็ได้ครับ ขอให้มีตัวอยู่ใน อยู่ในจุด ตำแหน่งของมันเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ไม่ได้เอามา คือเอามาใส่ตรงนี้ก็ยังสามารถสู้ได้อยู่ นะครับสามารถเอาไปสู้ได้อยู่มันอยู่คนละส่วนกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เก็บเก็บไอเทมได้ใช่ไหม อืมก็ได้อัพ ไงได้อัพ อัพนะอัพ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 หมดยังหมดยัง อ่ะสุดท้ายละโอเคครับ โอเค เพราะนั้นการสำรวจจะเป็น จะเป็นไป เนี่ยส่งภารกิจจะเป็นของของมดพิชิตละมดผู้พิชิตละ นะครับ นี่ บุกเบิกนะครับ สำรวจนะครับ ขยาย นะครับแล้วก็พิชิตอ่าจะมีอีกไหมไม่ทราบเพราะตรงนี้มีแค่สี่นะครับอาจจะมีอีกต่อไปก็ได้นะครับอาจจะมีอีกนะครับ อ้าวแล้วแล้วมด ไอเทมของไอ้นี่ล่ะไปอยู่ไหนแล้วล่ะ ต้องไปหากันครับ <laughs> เอาละเอาละไปหาได้จากไหนอ่ะ นี่นี่นี่ ผจญภัยหลุมอุกกาบาต ดวลมดพิเศษอ๋อไปอยู่ในดวลมดพิเศษนี่ไงมาอยู่ในนี้ละเห็นไหมนิว อ่ะขอโทษไลน์เข้ามา อ่ะแล้วอยู่ในนิวนี่นี่สองอันนี้สองอันนี้นะสองอันนี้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  อยู่ในร้านค้าการดวลมดพิเศษ เดี๋ยวนะ โยปกติมันก็มันก็ไม่ไม่ค่อยเต็มอยู่แล้วนะหมายถึงว่าหา คือเนี่ยไฮฟาเก็บไฮฟาก็ไม่พอแล้วนะ คิตตันแดงดวลมดพิเศษคืออันนี้ไปดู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  นี่ อุโมงค์ดวลครับ เข้าไปที่การดวล ดวลมดพิเศษคืออันล่างสุดครับ สามทับอ่ะ สามทับอ่ะเนี่ยร้านค้า นี่มาอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โห อันนี้ลำบากละต้องเลือกต้องเลือกว่าคุณจะเอาอุกกาบาตหรือคุณจะเอา เชื้อราไฮฟา นะครับ ก็มันก็มันคือได้ buff ทั้งคู่นะครับอยู่ที่คุณจะเอา buff ของจุดไหน นะครับ ก็แล้วแต่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็เนี่ยสองแถวแรกนะครับสองแถวแรกเท่านั้นเองที่ควรจะเลือกซื้อ แถวล่างๆไม่ค่อยจำเป็นนะครับแค่สองแถวบนเนี่ย โอ้แค่สองอันเนี้ยไฮฟาเนี่ยกับไฮฟาขั้นสูงสุดเนี่ยก็ก็หมดแล้วก็ไม่พอแล้วอ่ะ นะครับจะไปเอาอะไรกันเยอะแยะ โอ้ย ได้มาทีเท่าไหร่เนี่ย พันแปด นะ พันแปดเข้าร้านค้า นี่ได้สิบหกอัน นะ นี่ได้แค่สองอัน รวมจากของเก่านะ ของเก่ามีอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะ แล้ว โหเนย ปกติผมแลกพวกไฮฟานะ เอาไงดีวะ นึกไม่ออกเลยอะ เนี่ย แล้วผมแลกไปมันก็ มันก็ยังไม่หมดเลยด้วยซ้ำนะ แล้วยังยัดเข้ามาอีกละ สายฟรีนะครับ บ่นหน่อย <laughs> บ่นเยอะหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวนะ แสดงว่ามันต้องมีการผจญภัยเพิ่มขึ้น นี่ การผจญภัยผู้พิชิตมาเพิ่มขึ้น นี่ ตบพวกนี้เพื่อเอารางวัล อ่ะ ก็น่าจะผ่านได้ สักนิดสักหน่อย นะครับ โอเค อย่าผ่านเยอะ อย่าผ่านเยอะ ผ่านเยอะเดี๋ยว ลงเกาะยาก <laughs> มีความลับความลับ พูดเบาๆ พูดเบาๆ รู้กันเฉพาะคนชมคลิปแน่ นะ นี่ทำอีกหน่อยละมาอัพต่อ อ่ามาถึงนี่แล้ว <laughs> โอเคครับ พอหอมปากหอมคอ นะครับสำหรับ อุกกาบาตวิวัฒนาการอันที่สี่ ลำดับที่สี่นะครับผู้พิชิตนะครับ มาพร้อมกับ มด ชุดของมันชุดของผู้พิชิตนะครับถ้าคุณย่อยมดซะหมด เศร้าครับ อย่างที่ผมบอกนะเก็บอย่างน้อยไว้ตัวนึง เอาไว้ลงอุกกาบาต นะครับอัพ อัพ skill ก็ได้หรือจะไม่อัพเลยก็ได้ถ้าคุณไม่เล่นแต่ขอว่าอย่าย่อย นะครับอย่าย่อย นะเพราะว่าตรงเนี้ย skill ไม่มีผล นะครับแต่ตัวมันต้องอยู่ <laughs> นะตัวมันต้องอยู่ แล้วก็มันมาพร้อมกับ นี่ หลุมอุกกาบาต ผู้พิชิตนะครับหลุมอุกกาบาตผู้พิชิต นะก็จะได้ได้รางวัล แตกต่างกันไปในแต่ละชั้น นะครับ ยิ่งยิ่งลงลึกก็ยิ่งได้รางวัลเยอะขึ้น นะครับหายากขึ้นนะครับ นะนี่เห็นไหมมีอะไรเพิ่มขึ้นมามีแกนหินกรวดมนเพิ่มขึ้นมานะครับ รวมถึงชั้นอื่นๆก็ก็นี่ เหมือนกันนะครับผมยังลงได้แค่สามสิบเอ็ดชั้นนะครับ ในส่วนของผู้ขยายแล้วก็ผู้สำรวจผมได้สามสิบหก ผู้บุกเบิกผมได้สี่สิบเอ็ดนะครับ เพื่อนๆได้เท่าไหร่กันแล้วนะ ใส่เติมก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค อะไรอีกเนี่ย อ๋อ ลงเมื่อกี้ก็ได้อีกหน่อยนึง นี่ฮะต้องใช้หลายอันเลยคริสตัลซิลิคอนนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันต้องไปอัพ อัพตรงผสมอีกตอนมดตีกันอีกใช่ไหม นี่ได้อะไรบ้าง บัฟอะไรบ้าง โอเคครับ ลองเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ยังเป็นในส่วนของการอัปเดตของ Fairy นะครับ มีอีกเยอะเลย เดี๋ยวแง้มๆให้ดู แง้มๆให้ดูตะแนว ตะแนว เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ